หลักๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรียนเป็นนานาชาติเนาะ เรียนเป็นนานาชาติทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ฝึก skill ฝึกภาษา แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปแลกเปลี่ยนด้วยเพราะฉะนั้น่เนี่ยเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช ก็คือที่อยากเข้าเพราะว่าตอนนั้นมีความฝันว่าอยากเป็นแอร์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่8ขวบอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปดูว่าแบบมีมหาวิทยาลัยไหนบ้างที่ สอนเกี่ยวกับหลักสูตรนานาชาติเกี่ยวกับสาขานี้โดยตรงแล้วก็มาเห็นว่าเออที่เนี่ยมีให้ไป
อา
double degree ด้วยซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่จะทำให้เราเนี่ยแบบมีเครือข่ายที่กว้างแล้วก็การทำงานในอนาคตเราก็จะเปิดกว้างมากขึ้น
ใช่
สาขานี้ที่ในเว็บไซต์TCAS ค่ะว่าแบบเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสนใจพอดีแล้วก็คิดว่ามีการเรียนเกี่ยวกับ sustainability ค่ะหรือว่าจะเป็นการแบบความยั่งยืนนั่นเองซึ่งแบบเป็นเทรนด์ในการทำงานในยุคนี้มากๆแล้วก็รวมถึงเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็คิดว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์การทำงานในอนาคตค่ะก็เลยเลือกเรียนที่นี่